นะครับในส่วนของพิธีการบทยาวาสนาจินดามณีณถ้ำพุทธโกสี วัดในเตานะครับ ซึ่งปีนี้นะครับเราได้ทำการบทยาวาสนาจินดามณีกันที่วัดถ้ำพระพุทธโกสีนะครับหรือวัดในเตานะครับ โดยมีพระอาจารย์ประสูตินะครับปิยธรรมโมนะครับเป็นพระเกจิในการตั้งจิตอธิษฐานปรกนะครับ รวมถึงการปลุกเสกนะครับในพิธีการบทยาวาสนาจินดามณีนั้นนะครับ ตามตำรับโบราณในสายเขาอ้อนั้น นิยมบทกันในอุโบสถที่เป็นโบสถ์มหาอุดนะครับ และต้องเป็นวันเพ็ญเดือน 12 เท่านั้นนะครับ มีการจำกัดว่าวันเพ็ญเดือน 12ซึ่งในแต่ละปีนั้นเราจะบทกันได้แค่เพียงปีละ1ครั้งเท่านั้นในส่วนของการบทยาวาสนาจินดามณีนะครับ ซึ่งปีนี้ก็ตรงกับวันอังคารนะครับ วันที่ 8 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2565 นะครับโดยการบทยาวาสนาจินดามณีนั้นในช่วงเช้า จะต้องทำการพิธีการบวงสรวงประกาศเทพเทวดาเพื่อขอพรต่อเทพเทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมไปถึงบอกกล่าวเจ้าตำรับเจ้าตำรา เพื่อที่จะนำพิธีการในส่วนของการบทยาลำดับการต่อไปนะครับ ซึ่งหลังจากเราบวงสรวงเทพเทวดาแล้วนะครับ ในพิธีการลำดับการต่อไปนั้น คณะที่ทำการบทยาวาสนาจินดามณีนั้นจะต้องเข้าร่วมในพิธีการเรียกว่าการรับศีลหรือสมาทานศีล เป็นพิธีกรรมในการขอบริสุทธิ์ตัว เพื่อที่จะทำให้ร่างกายจิตใจ และก็รวมไปถึง ทุกคนที่มาร่วมในพิธีกรรมนั้นมีความบริสุทธิ์นะครับ เรียกกันว่าสมาทานศีลหรือรับศีลโดยในวันนั้นนะครับก็ทำการรับศีลกันในอุโบสถณวัดในเตานะครับซึ่งในส่วนของการรับศีลนี้นะครับจำกัดว่าบุคคลที่เข้าการรับศีลเท่านั้นจะมีส่วนในการบทยาวาสนาจินดามณีได้ หากใครที่ยังไม่ได้รับศีลหรือไม่สมาทานศีลนั้น ก็ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมพิธีการบทยาวาสนาจินดามณีนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้รับศีลแล้วนะครับ พิธีการลำดับต่อไปก็คือทางคณะพราหมณ์นะครับ จะทำการเขาเรียกกันว่าพิธีการลงโบสถ์นะครับ ลงโบสถ์ในที่นี้หมายถึงลงอักขระเลขยันต์นะครับ ประตูหน้าต่างทุกบานนะครับ ลงยันต์กำกับ ซึ่งยันต์ที่เราใช้อยู่ก็คือยันตรีนิสิงเหนะครับ เป็นสูตรตำรับของสายเขาอ้อ ลงประตูหน้าต่างทุกบานนะครับ แล้วก็ปิดสนิท เพราะการบดยาวาสนาจินดามณีนั้น เราจะไม่เปิดโบสถ์เป็นอันขาด หลังจากที่เราเสร็จแล้ว เราจึงจะเปิดโบสถ์นะครับนอกจากการลงอักขระเลขยันต์นะครับ ที่ประตูหน้าต่างแล้วก็จะเป็นการลงอักขระเลขยันต์ที่แม่หินบดนะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะของการใช้หินบดแบบโบราณ ซึ่งการทำยาวาสนาจินดามณีนั้นเราใช้หินบดแบบโบราณ ไม่ว่าจะเป็นพวกแม่หินต่างๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้บดมือนะครับ เป็นการบดยาในตำรับดั้งเดิมนะครับ โดยใช้มือทั้งหมด และบุคคลที่บดยานั้นต้องเป็นผู้ชายล้วนนะครับ ไม่มีสตรีนะครับ เพราะว่าการบดยาวาสนาจินดามณีนั้นเราจะห้ามสตรีเข้าไปร่วมในพิธีกรรมนะครับ ซึ่งในส่วนของพิธีการนี้นะครับเขาเรียกว่าพิธีการบดยาวาสนาจินดามณี ทีนี้เนี่ย ในลำดับการต่อไปนะครับก็จะเป็นพิธีการถวายเครื่องบวงสรวงสักการะในโบสถ์อีกครั้งหนึ่งเรียกว่าการเซ่นไหว้ครูยา หรือเซ่นไหว้ยานะครับหรือเป็นการปลุกเครื่องยา ซึ่งยาสมุนไพรที่นำมาใช้ในการบดยาวาสนาจินดามณีนั้น ล้วนเป็นตัวยาที่มีราคาแพงราคาสูงนะครับ แล้วก็เป็นตัวยาที่ค่อนข้างจะหายากในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ในตำรับเขาอ้อนั้นการบดยาวาสนาจินดามณีนั้นจะมีตัวยาที่ตายตัวหลายๆขนาดด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกสรบุษบันนะครับเปราะหอมนะครับ ดอกจันดอกผักราดหัวแหวนนะครับ รวมไปถึงพวกกุมน้ำนะครับ โดยใช้เปลือกกุมน้ำหรือเปลือกกุมชนทานนะครับในส่วนของการทำพิธีกรรมนะครับ นอกจากนี้ยังมีมะเขือขืนนะครับกำยานนะครับพิมเสน ซึ่งพิมเสนในสายเขาอ้อเรานิยมใช้พิมเสนธรรมชาติ ซึ่งมีราคาสูงมากในปัจจุบันนี้นะครับ พิมเสนมี2แบบคือพิมเสนสังเคราะห์ที่เราเห็นกันอยู่ร้านยาทั่วไปนะครับ และพิมเสนธรรมชาติ เป็นเกล็ดพิมเสนที่ได้จากต้นพิมเสนนะครับ ซึ่งจะมีราคาสูงกิโลหนึ่งก็หมื่นกว่านะครับ เฉพาะพิมเสนนะครับทีนี้นอกจากนั้นก็จะมีพวกชะมดเชียงหรือชะมดเช็คนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ราคาสูงมากเช่นกันนะครับ ในส่วนของการทำยาวาสนาจินดามณี ซึ่งใช้ในวิธีการทำค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ แล้วก็ใช้เวลานาน เพราะตลอดการทำยาวาสนาจินดามณีนั้นเนี่ยเราต้องมีการสวดพระเวทสวดคาถาอยู่ตลอดเวลาเรียกว่าการสวดบทจินดามณีนะครับ ซึ่งจะมีพนักงานหรือบัณฑิตพราหมณ์คอยสวดอยู่ตลอดเวลา เมื่อสวดไปได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีการนิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์แล้วก็สวดยาจินดามณีอีกรอบหนึ่งนะครับ เรียกกันง่ายก็ว่าระหว่างการทำยาวาสนาจินดามณีเนี่ยเราก็จะมีการสวดมนต์แล้วก็มีการอธิษฐานจิตปลุกเสกไปด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อวานนั้นนะครับก็มีพระเกจิถึง3รูปด้วยกันที่เข้าร่วมในการปลุกเสกนะครับ รูปแรกก็คือพระอาจารย์ประสูติปิยธรรมโมนะครับเจ้าวาดวัดในเต่านะครับ รูปที่2ก็คือพระครูบดิกาโกวิทโกวิโทนะครับ วัดบ้านสวนจังหวัดพัทลุง รูปที่3ก็คือพระเดชานะครับเตชะปัญโยนะครับจากวัดท่านางพรมนะครับ มาทำพิธีการอธิษฐานจิต แล้วก็ปลุกเสกในส่วนของการอธิษฐานจิตในเรื่องของการสร้างยาวาสนาจินดามณีนะครับนอกจากนี้นะครับเมื่อทำพิธีการปลุกเสกเสร็จแล้วนะครับ ในตอนขั้นตอนการปั้นยานะครับเราก็จะมีคณะพราหมณ์แล้วก็คณะ ฆราวาสนะครับเข้าร่วมปั้นยานะครับ โดยบุคคลที่รับศีลแล้วเท่านั้นจึงจะปั้นยาได้ ในตลอดการตอนการปั้นเม็ดยาเนี่ยนะครับ เราจะมีการ สวดอยู่ตลอดเวลา เรียกว่าบทก็สวดนะครับ ผสมยาก็สวด ปั้นยาก็สวดนะครับ มันจะมีบทเฉพาะในส่วนของตำรับตำราสายเขาอ้อจะมีบทเฉพาะเลยว่าบทนี้ใช้ในการบดยา บทนี้ใช้ในส่วนของการ ผสมยา บทนี้ใช้ในส่วนของการปั้นเม็ดยา และบทนี้ใช้ในส่วนของการเสกยานะครับ ซึ่งเมื่อทำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางคณะก็จะทำการเสกอีกรอบหนึ่งนะครับ เรียกว่าการเสกและก็สวดอธิษฐานจิตไปครบครัน จึงจะบังเกิดความเป็นสมบูรณ์ในส่วนของการสร้างยาวาสนาจินดามณี ซึ่งเมื่อวานเราทำการบดกันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ในส่วนของพิธีกรรมของยาก็เสร็จประมาณช่วง5 โมงเย็น หลังจากนั้นกระผมก็นำยานั้นนะครับ มาทำการปลุกเสกต่อที่อุโบสถหรือโบสถ์พราหมณ์จังหวัดพัทลุงนะครับ เพื่อได้ครบสูตรทั้งพิธีพระพิธีพราหมณ์อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ เรียกว่าทั้งภาคกลางวันและก็ภาคกลางคืน ในการทำพิธีกรรมในเรื่องของการสร้างยาวาสนาจินดามณีนะครับ ดังนั้นแล้วยาวาสนาจินดามณีตำรับนี้ ถือว่ามีความสมบูรณ์แบบ แล้วก็ถือได้ว่ามีพุทธคุณที่ครบครันครบถ้วนทั้งพุทธคุณธรรมคุณ และก็อิทธิคุณ รวมไปถึงสรรพคุณ ดังนั้นบุคคลใดนะครับที่ได้ยาวาสนาจินดามณีนี้ไป หรือวัตถุมงคลใดที่มีการผสมของยาวาสนาจินดามณีนี้ ก็ถือได้ว่าวัตถุมงคลนั้นประเสริฐเลิศนะครับ และรวมไปถึงยาที่ได้ไปก็คือถือว่าเป็นยาวิเศษนะครับ ที่มีพุทธคุณ108ประการนะครับ ขอบคุณครับ